สวัสดีครับทุกคนและพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ Bank Over Bank และวันนี้ครับผมมี เรียกได้ว่าข่าวนะครับ เป็นข่าวของ Popcoin เนี่ยแว่วเข้ามาในหูของผมเนี่ยซึ่ง ไม่รู้ว่าข่าวเนี้ย จะเป็นจริงหรือเปล่านะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยถ้าข่าวเนี้ยเป็นจริงเนี่ยผมบอกได้เลยครับว่าทุกคน ที่สมัครนะครับ Popcoin เนี่ย เตรียมว้าวกันได้เลยครับผม เพราะว่าสิ่งที่ผมได้ยินมานะครับก็คือว่าตัวเหรียญคริปโตเคอเรนซีน้องใหม่เหรียญเนี่ยหรือว่า New Gen Token เหรียญเนี่ยนะครับในส่วนของตัว Popcoin ผมได้ยินมาว่าถ้า list หรือว่าขึ้นบนกระดานเทรดของ Bitkub เนี่ยจะมีมูลค่าเทียบเท่ากับตอนที่ Bitkub เนี่ยเข้ามาในกระดานเทรดใหม่ๆ นั่นแสดงว่าตัว Bitkub เนี่ยตอนที่ขึ้น list บนกระดานเทรดใหม่ๆเนี่ยมีมูลค่าอยู่ที่ 30 บาท นั่นเท่ากับว่าตัว Popcoin หรือโทเค็นเหรียญใหม่เนี่ยจะมีมูลค่าเท่ากับ 30 บาทต่อ 1 Popcoin ยินดีกับทุกคนด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอให้ทาง Popcoin เนี่ยนะครับประกาศออกมาให้แน่ชัดก่อนดีกว่าว่าตอนที่ list หรือว่าขึ้นบนกระดานเทรดแล้วเนี่ยจะมีมูลค่า อยู่ที่เท่าไหร่ต่อ Popcoin แต่ตอนนี้เราก็อุ่นใจได้เลยครับว่าอย่างน้อยๆเรามี 100 เหรียญ Popcoin เนี่ยนะครับหรือว่า 100 โทเค็นเนี่ยไว้ในมือนะครับเราไม่มีทางที่จะตกเครื่องแน่นอน แต่ผมเนี่ยผมไม่รู้ว่าผมอินไปคนเดียวหรือเปล่านะหรือว่าเพื่อนๆที่เข้ามาสมัครเพื่อลงทะเบียนรับ Popcoin ฟรีจำนวน 100 เหรียญเนี่ย อินไปกับผมไหมนะครับแต่ผมมีความรู้สึกว่าเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญที่ ค่อนข้างดีเลยล่ะครับคือมันมี tokenomics เนี่ยหรือว่าเศรษฐศาสตร์เหรียญดิจิตอลเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับนั่นแสดงว่าทางบริษัทเนี่ยนะครับหรือว่า Fourth Apple เนี่ยจะต้องทำ Ecosystem หรือระบบนิเวศของเหรียญของตัวเองเนี่ยให้สามารถรักษาสมดุลระหว่างตัว demand และ supply ได้ คือมันเป็นเหรียญที่ครบ loop จริงๆครับเหรียญน้องใหม่เหรียญนี้นะครับ ตอนเนี้ยผมเนี่ยถือเหรียญเนี่ยประมาณ 6,500 โทเค็นหรือว่า 6,500 Popcoin นั่นเท่ากับว่าถ้าเหรียญเนี่ยมัน list ขึ้นบนกระดานเทรดในราคา 30 บาท หรือมูลค่า 30 บาทต่อ1 Popcoin จริงๆเนี่ยผมสามารถทำกำไรหรือว่าสร้างมูลค่าจากเหรียญเนี่ยนะครับได้อยู่ที่ราวๆ 195,000 บาท โดยที่ผมแทบจะไม่ได้ลงทุนทำอะไรเลยครับทุกคน ไม่ได้แบบเสียเงินสักบาท เพื่อลงทุนในการซื้อเหรียญนี้เก็บมาไว้ นะครับไม่ได้ทำอะไรเลย นอกจากซิว่าผมมีการประชาสัมพันธ์สื่อสารและก็ชวนผู้คนเนี่ยให้มาร่วม Popster Community หรือว่าชุมชนสายป๊อปเนี่ยจำนวนมากขึ้นเท่าไหร่นั่นเท่ากับว่าเราสามารถ make เหรียญเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครเหรียญน้องใหม่นี้นะครับ ผมแนะนำให้สมัครเพื่อรับเหรียญฟรีก่อนนะครับจำนวน 100 เหรียญนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นหลังจากที่มีการสมัครแล้วให้ชวนเพื่อนๆหรือว่าคนที่คุณรักหรือว่าคนที่คุณห่วงใยนะครับ ให้เข้ามาสมัครร่วมกันเป็น community ใหญ่ร่วมกันนะครับ คือคนที่ไม่เคยลงทุนในคริปโตเคอเรนซีหรือว่าเหรียญดิจิตอลเลยแม้แต่น้อยเนี่ย ผมแนะนำครับว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ทุกคนเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายที่สุดละนะครับ และเรียกได้ว่าน่าจะเข้าถึงได้ไวที่สุด ไม่เป็นไรครับทุกคนสำหรับคนที่ยังไม่เคยลงทุนในคริปโตเคอเรนซีเลย ยังไม่เคยเรียนรู้ในเรื่องของเหรียญดิจิตอลเลยเนี่ย เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันใหม่ใน เหรียญ Popcoin เหรียญเนี่ยไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าเหรียญเนี่ยน่าจะมีโอกาสที่จะ go to the moon ได้นะครับ ทั้งนี้ครับผมไม่อยากให้เพื่อนๆ ตกรถหรือว่าตกเครื่อง เพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ยังไม่ได้สมัครหรือว่าลงทะเบียนรับเหรียญ Popcoin ฟรี 100 เหรียญเนี่ย ผมให้รีบสมัครก่อนเลยนะครับ ให้กดลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ลงทะเบียนสมัครได้นะครับ หรือว่าใครไม่รู้วิธีการสมัคร ให้กดมุมขวาด้านบนนี้นะครับ ที่ผมปักไว้ให้เนี่ย ให้ทุกคนเนี่ย กดแล้วก็คลิกดูคลิปนั้นก่อนนะครับ มันจะมีวิธีการสมัครให้เพื่อนๆนะครับผม ซึ่งวิธีการสมัครมันก็ไม่ได้แบบยากอะไรนะครับ แค่กรอกตามที่ทาง Popcoin เนี่ยเขาสอบถามมานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองมาเจาะลึกในเรื่องของตัว Popcoin หรือว่าโทเค็นน้องใหม่เหรียญนี้กันสักหน่อยนะครับสำหรับคนที่มาใหม่อาจจะยังไม่รู้จักเหรียญนี้นะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะต้องบอกว่าเหรียญ Popcoin หรือว่าโทเค็นน้องใหม่เหรียญนี้นะครับ ถูกพัฒนานะครับร่วมกัน 3 บริษัท ซึ่งบริษัทหลักๆเนี่ยจะเป็นบริษัท RS Group นะครับ และ RS Group เนี่ยมีบริษัทลูก หรือว่าบริษัทในเครืออย่าง Post Apple ที่ทำการพัฒนาแอปพลิเคชัน และพัฒนาตัวโทเค็นหรือว่า Popcoin เหรียญนี้ขึ้นมานะครับผม และบริษัทที่ 3 ที่ร่วมกันทำตัวในส่วนของ Popcoin ก็คือบริษัท Future Computer นะครับ บริษัท Future Computer เนี่ยเป็นบริษัทที่ปรึกษาด้านการจัดการสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับ ซึ่ง 3 บริษัทนี้นะครับ เป็นบริษัทที่รวมกัน และสร้างตัวโทเค็นน้องใหม่ หรือว่า Popcoin โทเค็นเนี้ยขึ้นมานะครับผม มันมีการคิดในการใช้งาน ได้อย่างครบ loop จริงๆสำหรับเหรียญ Popcoin น้องใหม่เหรียญนี้นะครับผมเอาง่ายๆ3บริษัทนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น RS Group Fourth Apple หรือว่า Future Computer ผมขอเรียกสั้นๆนะครับว่าเป็นบริษัท Fourth Apple ที่มีการพัฒนาในส่วนของตัว Popcoin Application หรือว่า Token Popcoin น้องใหม่เหรียญนี้นะครับผมถามว่าเฮ้ยทำไมต้องเป็น Fourth Apple นะครับหรือว่า Apple ลูกที่ 4 จากที่ผมได้ลองศึกษามาเนี่ยนะครับทางผู้บริหาร Fourth Apple นะครับผมเขาบอกว่า Apple 3 ลูกแรกเนี่ยนะครับลูกที่ 1 ก็คือมันเป็นไปในเรื่องของความเชื่อในส่วนของศาสนาคริสต์ก็คืออดัมกับอีฟกินเข้าไป นะครับลูกที่2เนี่ยเป็นลูกที่หล่นใส่หัวเซอร์ไอแซคนิวตันนะครับที่ก่อให้เกิดทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับและลูกที่3นะครับเป็นแอปเปิลของสตีฟ จ็อบส์ซึ่งทั้ง 3 ลูกเนี่ยเป็นแอปเปิลที่สร้าง Impact ให้กับคนทั่วโลกทุกคนต่างรู้จัก Apple ทั้ง 3 ลูกนี้ทั้งหมดนะครับนั่นเท่ากับว่าความคาดหวังของ Fourth Apple หรือว่า Apple ลูกที่ 4 เนี่ยต้องใหญ่แล้วก็มี vision ที่ไกลพอๆกับ Apple 3 ลูกแรกนึกภาพไหมครับคือ Apple ทั้ง 3 สามารถทำให้คนทั่วโลกรับรู้ทำให้คนทั่วโลกยอมรับและ Fourth Apple หรือว่า Apple ลูกที่ 4 เนี่ยจะสามารถที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยยอมรับได้ไหม อันนี้ต้องมาดูกันนะครับทุกอย่างมันอยู่ที่ timing มันอยู่ที่ช่วงเวลาเนาะอันนี้เราไม่สามารถที่จะกำหนดมันได้นะครับแต่ถ้าทุกคนเนี่ยยอมรับในแนวคิดของ Fourth Apple หรือว่า Apple ลูกที่ 4 ของโลกที่ก่อกำเนิดขึ้นเนี่ยนะครับในส่วนของตัว Popcoin ถ้าทุกคนยอมรับมันมันก็สามารถที่จะเป็นส่วนส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดกระแสและสร้างสิ่งที่เรียกว่า Impact ให้กับทุกๆคนได้ให้กับคนทั่วโลกได้นะครับผมจริงๆแล้ว Popcoin หรือว่าโทเค็นน้องใหม่เหรียญเนี่ย มันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อ ที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาเก็งกำไรได้เพียงอย่างเดียวแต่ว่ามันเป็นโทเค็นเรียกได้ว่าเป็นโทเค็นเหรียญแรกของไทยที่สร้างขึ้นมาเพื่อใช้งานเหรียญโทเค็นเนี้ยได้จริงๆอย่างเช่นในการซื้อสินค้าและบริการเป็นต้นนะครับก็ยกตัวอย่างง่ายๆแบบนี้ครับว่า Fourth Apple ใช่ไหมครับบริษัทที่ผลิตในส่วนของแอปพลิเคชัน Popcoin หรือว่าตัวเหรียญโทเค็น Popcoin นี้ขึ้นมา ไปดีลกับทางโรงแรมเอาเป็นว่าเป็นโรงแรมของโซนพัทยาหรือว่าที่ไหนก็ได้อะนะครับแต่ว่าเป็นโรงแรมแล้วกันนะครับผมทาง Fourth Apple บอกเนี่ยห้องของโรงแรมเนี่ยมี ว่างอยู่ใช่ไหมถ้ามีว่างเนี่ยเราขอซื้อห้องเนี่ยด้วยเหรียญโทเค็น Popcoin นะครับพอมีการซื้อห้องแล้วก็เอาห้องของทางโรงแรมเนี่ยไป list ขึ้นบนแอปพลิเคชัน Popcoin App หลังจากนั้นเนี่ยผู้บริโภคอย่างเราหรือที่เรียกว่า Popster นะครับก็สามารถที่จะเข้าไปโดยการที่เราเนี่ยมีเหรียญโทเค็นอยู่แล้วถูกต้องไหมครับมีเหรียญโทเค็นที่ได้ ฟรีๆจากการทำกิจกรรมเก็บอยู่ใน wallet ของแอปพลิเคชัน Popcoin อยู่แล้วนะครับ สมมติว่าเราจะไปเที่ยวพัทยา เราก็สามารถที่จะเปิดแอปพลิเคชันเนี้ยเราก็สามารถที่จะเลือกดูโรงแรมแต่ละโรงแรมของ Fourth Apple ที่มีการ co หรือว่าเป็นพันธมิตรกับ Fourth Apple เนี่ยที่ได้มีการดีลกันไว้เนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะนำเหรียญโทเค็นที่เรามีเนี่ยไปจ่ายแทนเงินสดได้เห็นไหมครับ มันสามารถแลกเปลี่ยนกันได้ทันทีเลย เหมือนกับเราเนี่ยไปเที่ยวและได้ไปพักโรงแรมแบบฟรีๆโดยที่ไม่ได้เสียเงินแม้แต่บาทเดียว ถามว่าเป็นผมผมก็ใช้นะ เป็นผมผมก็เอานะครับนึกภาพไหม เราไม่ได้แบบเอาเงินสดไปซื้อ แต่ว่าเราเอาโทเค็นที่เรามีจากการทำกิจกรรม แล้วก็ได้รับเหรียญโทเค็นเนี่ยมา แล้วก็เอาไปแลกกับทาง Fourth Apple หรือว่าแอปพลิเคชัน Popcoin นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ มัน win ทั้งเราที่ได้พักห้องหรือว่าพักโรงแรมฟรี และมัน win ทั้งทางเจ้าของโรงแรมนะครับ แล้วถ้าถามว่าทาง Fourth Apple ที่ขอซื้อห้องของทางโรงแรมเนี่ยนะครับ ซื้อมาเป็น Popcoin เนี่ย แล้วทางเจ้าของโรงแรมเขาจะเอา Popcoin เนี่ยไปทำอะไร เจ้าของโรงแรมเนี่ยก็สามารถที่จะนำเหรียญที่ได้จาก Fourth Apple ที่จ่ายมาเป็น Popcoin เนี่ยนะครับนำไปเก็งกำไร หรือว่านำไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดกลับมาให้กับทางเจ้าของโรงแรมได้ เนี่ยครับคือแบบมัน win ทั้งหมดเลยนะครับผมคือไม่ว่าจะเป็น user ที่ใช้นะครับทาง Fourth Apple หรือในส่วนของทางแบรนด์สินค้าบริการหรือบริษัทต่างๆ ที่มีการ co ร่วมกันกับ Fourth Apple win ทั้งหมดนะครับเราก็สามารถที่จะได้ใช้ห้องพักฟรีๆนึกภาพออกไหมครับแล้วในส่วนของทางโรงแรมก็สามารถที่จะเอาเหรียญเนี่ยไปเก็งกำไรต่อ หรือว่าสามารถแลกเหรียญเป็นเงินสดได้นะครับโดย Fourth Apple เนี่ยก็จะมีทั้ง User แล้วก็สปอนเซอร์ที่เข้ามา เห็นไหมครับ คือมัน win กันทั้งหมด คือเรียกได้ว่านะครับโทเค็นน้องใหม่เหรียญเนี่ยนะครับหรือว่า Popcoin เนี่ยมันเป็นจุดเชื่อมโยงทั้ง 3 ส่วนเนี่ยนะครับเข้าด้วยกัน โดยที่เป็น use case แรกของประเทศนะครับที่สร้างเหรียญคริปโตน้องใหม่เหรียญเนี้ยขึ้นมา มันเป็น new business มันเป็น use case ที่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้ ก็เรียกได้ว่าเป็น utility token นะครับ หรือเหรียญดิจิตอลที่มีการใช้เพื่อการแลกเปลี่ยนซื้อขายสินค้าและบริการได้จริง โดยที่ไม่ได้เกิดขึ้นมาเนี่ยเพื่อเก็งกำไรเพียงอย่างเดียวนะครับผม ก็เป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะมีเศรษฐศาสตร์เหรียญดิจิตอลค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ คือมันหมดปัญหาและก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของอัตราการแลกเปลี่ยน และที่สำคัญคือใช้แทนเงินสดได้ เป็นเหรียญที่มีราคาคงที่เพื่อรักษาสมดุลของเหรียญ ไม่ใช่เหรียญที่เกิดมาเพื่อเก็งกำไรเพียงอย่างเดียว และเป็นเหรียญที่ผมคิดว่าน่าจะมีความน่าเชื่อถือค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญ Popcoin น้องใหม่เหรียญนี้พอพูดถึงเหรียญราคาคงที่เนี่ยคือมันไม่ใช่ว่าเหรียญเนี่ยมันจะเป็นเหรียญที่สมมติว่า Popcoin เหรียญหนึ่งมีราคา 30 บาทนะครับ มันไม่ใช่ว่ามันจะคงที่อยู่ที่ 30 บาทเสมอไปนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับ demand และ supply อุปสงค์อุปทาน ที่มันสอดคล้องกันเชื่อมโยงกัน คือถ้ามันโตเนี่ยราคาเหรียญโตเนี่ยก็ต้องโตไปด้วยกันพูดได้ว่ามันมีความ balance ค่อนข้างสูง สมมุติว่าความต้องการมันเพิ่มมากขึ้น ราคาเหรียญมันก็สูงขึ้นถูกต้องไหมครับ แต่ว่ามันมีจุดที่แบบไม่ได้สูงมากจนเกินไป ไม่ใช่แบบว่าเป็นเหรียญที่แบบเกิดขึ้นมาเพื่อเก็งกำไรเพียงอย่างเดียว มีการซื้อขายเหรียญนั้นๆ เพียงอย่างเดียว ไม่ใช่เหรียญแบบนั้นนะครับ น่าจะเป็นเหรียญแรกของประเทศไทย เป็นเหรียญที่สามารถใช้ได้ครบ loop จริงๆ เพื่อนๆทุกคนจำคำนี้ไว้นะครับว่า Popcoin แพลตฟอร์มหรือว่าเหรียญดิจิตอลเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญที่ถูกดีไซน์มาเพื่อทำให้ทุกๆคนเนี่ย win นะครับจำไว้เลยว่าทุกๆคนต้อง win จากเหรียญ Popcoin เหรียญนี้นะครับยกง่ายๆเลยเนี่ยเราจะต้อง win จากเหรียญเหรียญนี้ หรือเราจะต้องได้อย่างเดียวจากเหรียญเหรียญนี้นะครับผมอย่างที่ผมบอกไปเนาะว่าทั้งหมดเนี่ยเหรียญ Popcoin จะถูก launch ออกมาทั้งหมด 10,000 ล้านเหรียญ Popcoin นะครับหรือว่าปีหน้าปี 2565 เนี่ยจะเป็นปีแรกที่ launch ออกมาก่อน จะ launch ออกมาทุกๆปีเนี่ยจนครบ 4 ปีนะครับก็ปีละ 2,500 ล้านเหรียญรวม 4 ปีก็ 10,000 ล้านเหรียญโทเค็นหรือว่า 10,000 ล้านเหรียญ Popcoin พอดีนะครับผม ในส่วนของการ launch ออกมาปีแรกเนี่ยหรือว่าปีหน้าวันที่ 11 เดือนมกราคม 2565 เนี่ยนะครับก็จะเป็นเฟสแรกเนาะจะมี 5 ฟีเจอร์หลักๆ ที่เราควรรู้ไว้ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็คือฟีเจอร์แรกเนี่ยทุกคนสามารถเข้ามาลงทะเบียนแล้วก็สมัครเพื่อรับเหรียญ Popcoin ได้ฟรีเรียกได้ว่าเป็น intro หรือว่าขั้นแนะนำแล้วกันนะครับให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักในส่วนของตัว Popcoin แล้วก็ได้รับเหรียญฟรีจำนวน 100 เหรียญไปนะครับมันก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะดีมากๆ แล้วก็ win นะครับฟีเจอร์ที่2นะครับหรือที่เรียกว่า Activity Phase จะเป็นแบรนด์ต่างๆ ในเครือ RS หรือว่าพันธมิตรของเครือ RS เองเนี่ยนะครับมาดีไซน์ในการจัดกิจกรรมทางการตลาด และแจกเหรียญ Popcoin เนี่ยให้กับ User หรือว่าผู้บริโภคอย่างเราๆเนี่ยที่เข้ามาร่วมทำกิจกรรมทางการตลาดเนี่ยก็จะสามารถที่จะได้รับเหรียญ Popcoin ไป อันนี้คือฟีเจอร์ที่2นะครับในส่วนของฟีเจอร์ที่3นะครับจะเป็นในส่วนของ Popcoin Redemption Area หรือการนำสินค้าและบริการเนี่ยเข้ามาใส่ หรือว่าเอามาวางไว้บนแพลตฟอร์ม โดยที่เราทุกคนเนี่ยที่มีในส่วนของเหรียญ Popcoin อยู่ในมือ เราสามารถนำเหรียญนั้นมาแลกสินค้าและบริการได้ฟรี สำหรับฟีเจอร์ที่ 4 นะครับ หรือที่เรียกว่า Popcoin Staking Pool กรณีที่คนที่มีเหรียญนะครับ ไม่ได้เอาเหรียญของตัวเองเนี่ยไปใช้หรือว่าซื้อสินค้าและบริการในแพลตฟอร์ม ก็สามารถนำเหรียญที่เรามีไป staking ไว้ หรือที่เรียกว่านำไปฝากไว้ ให้เหรียญนั้นมันพอกพูนเพิ่มขึ้นยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนเรา ฝากเงินไว้กับทางธนาคารถูกต้องไหมครับ เราก็จะได้รับดอกเบี้ยเหมือนกันครับ ลักษณะมันก็จะเหมือนกับ Popcoin Staking Pool ก็คือการนำไปฝากไว้เพื่อรับเหรียญที่เพิ่มมากขึ้นจากเดิมนั่นเอง อันนี้คือฟีเจอร์ที่ 4 นะครับ และในส่วนของฟีเจอร์ที่ 5 ก็คือ Popcoin X Bitkub ก็คือการเก็งกำไรซื้อขายแลกเปลี่ยนในกระดานเทรดของ Bitkub นั่นเอง และทั้งหมดนี้นะครับก็คือ 5 ฟีเจอร์หลักของตัวเหรียญ Popcoin เหรียญนี้นะครับผม ซึ่งผมคิดว่าบริษัท RS Group World Apple และ Future Computer เนี่ยคิดได้ครบ loop และเป็นอะไรที่ tokenomic มากๆนะครับ หรือที่เรียกว่าเศรษฐศาสตร์เหรียญดิจิตอลนั่นเอง อย่างที่บอกไปเนาะมันคือ Ecosystem มันคือระบบนิเวศของเหรียญที่มีการรักษาสมดุลได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญ Popcoin เหรียญนี้ ก็ยังไงเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันต่อไปดีกว่าครับว่าเหรียญ Popcoin น้องใหม่เหรียญเนี้ยจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับผมก็เดี๋ยวลองวัดกันเนาะในช่วงปี 2 ปีนี้เดี๋ยวก็น่าจะรู้แล้วครับว่ามันเป็นยังไง แล้วก็ในส่วนของทางตัวบริษัทที่ผลิตผู้ผลิตในส่วนของ Popcoin ขึ้นมาเนี่ยจะมีการวางแผนหรือว่าพัฒนาต่อไปในด้านใดอีกนะครับ แต่ถ้าทางที่ดีนะสำหรับผมเนี่ยความคิดของผมก็คือ ถ้ามันเป็นจุดเชื่อมโยงหรือว่าจุดที่สามารถนำให้ธุรกิจนะครับแต่ละแขนงเนี่ยมาร่วมกันได้นะครับ มันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับ โดยที่มีเหรียญ Popcoin เหรียญเนี่ยเป็นจุดเชื่อมโยงในการซื้อสินค้าและบริการในส่วนของธุรกิจอื่นๆได้นะครับ ไม่ว่าจะนำเหรียญไปซื้อรถยนต์นำเหรียญไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ บ้านคอนโด อะไรพวกนี้ได้นะครับ ก็มันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆ อันนี้สำหรับในส่วนตัวที่ผมคิดนะ ถ้ามันมีการเชื่อมโยงบริษัทหรือว่าโคเข้าด้วยกันจริงๆนะครับ แล้วก็ใช้เหรียญเหรียญเนี้ยในการแลกเปลี่ยนไปเลยอะไรเงี้ยนะครับ ก็ลองมาดูกันต่อไปละกันนะครับ ว่าเหรียญเนี้ยจะไปได้ไกลแค่ไหนเนาะทั้งหมดทั้งมวลมันก็อยู่ที่ timing อยู่ที่ช่วงเวลานะครับ ถ้าช่วงเวลานี้มันกระแสมันมาได้ค่อนข้างดี ผมเชื่อว่าทุกคนที่ตามกันมาเนี่ย ก็น่าจะได้ดีด้วยเช่นกันนะครับผมก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้สมัคร ผมก็ยังย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ารีบสมัครก่อนหมดเขตวันที่ 11 เดือนมกราคม 2565 ก็คือใกล้ถึงแล้วนะครับ ปีหน้านี้นะครับ มันใกล้ถึงแล้วจริงๆนะครับ ทุกคนก็รีบสมัครก่อนรับเหรียญฟรี 100 เหรียญ สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างนี้แล้วก็กดสมัครได้เลย และอย่าลืมครับชวนเพื่อนมาร่วมกันเป็น community ใหญ่ๆ และเติบโตไปด้วยกันกับเหรียญคริปโตน้องใหม่เหรียญนี้ คือมันก็ยังไม่ได้สายเกินไปนะครับ ที่เราจะเข้ามาศึกษา หรือว่าเข้ามาเรียนรู้ในศาสตร์ของคริปโตเคอเรนซีคือมันไม่มีคำว่าสายจนเกินไป เราสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ตลอดเวลานะครับผม และสุดท้ายนี้นะครับ ประเด็นสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ว่าในส่วนของราคา Popcoin เนี่ยมันจะมีมูลค่าเท่าไหร่ ถ้ามัน list ขึ้นบนกระดานเทรดของ Bitkub นะครับ ต่อให้มันมีมูลค่า1 Popcoin เท่ากับ 10 บาท1 Popcoin เท่ากับ 20 บาท1 Popcoin เท่ากับ 30 บาท มันก็ไม่สำคัญเท่ากับตอนนี้ที่เรามี Popcoin ไว้ครอบครองอยู่ในมือ อย่างน้อยๆเรามีติดมือไว้อุ่นใจกว่า เห็นไหมครับผม ก็สุดท้ายแล้วราคาเดี๋ยวมันก็ค่อยๆ up ขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ถ้ามันขึ้นกระดานเทรดวันแรก และมีมูลค่า 30 บาทต่อ1 Popcoin จริงๆ ก็ดีใจกับทุกคนด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผม สวัสดีครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย